ทุกคนนะครับมาล่าท้าหมากันครับ นี่ครับทุกคนไปแล้วครับดูภาพช้าอีกทีนะครับ
แล้วก็ มาครับมาครับมาครับ
นี่ครับคนข้างหลังก็อยากอยู่นะครับโอ้คนข้างหน้าครับไปแล้ว หายไปไหนแล้วนั่นครับเห็นตัวไหมครับนั่น ผมเห็น มันอยู่ในกล้องนะครับ ไปไหนแล้ว ครับมีคนขับรถมา อยู่ไหนแล้วนะครับนี่ครับ
กูละท้าหมา
ผู้ล่าท้าหมาครับของแท้ครับ อยู่ไหนนะครับเนี่ย นั่นครับนี่ครับเราอยู่แถวๆป่าที่ใกล้ๆโรงเรียน แต่มันไม่ดักหรอกครับ สีน้ำตาลกำลังนั่งนะมีสีน้ำตาลกำลังนั่งดูนะครับอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหม
โถโต๊ะแก มีดำแน่นออกมาป่ะ เออ
เอ้า
ไปเบิ่งก่อน นี่มาขาวอ่ะ
พี่โน้ตระวังสีน้ำตาลอยู่มานอนอยู่ตรงนั้นน่ะ พี่โน้ตน่ะ
สีสีน้ำตาลไม่เป็นไรแต่มันสีขาวมันถึงมาแล้ว เที่ยวเที่ยวรถมาเลย
เฮ้ย
เอาเอาเอาของให้บักตั้น
มาได้ถ่ายคลิปอยู่
ตาเป็นแหลกจ้ะบัวบักตาไปอยู่ไหนเนี่ย
เล่นเร็วอยู่
มาเลย
ให้ใครก็ได้ไปถือ สู้สู้
ที่ฟันโลโดดตึ๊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 ด
แบบนะครับอยู่ตรงภูเขาตรงนั้นนะเห็นไหมครับ
มันก็สูง
ไหนนะครับ
เป็นไง
เนี่ยนะนะครับสูงไป ไม่ต้องเห็นหรอกแต่ก็รู้
เนี่ยไม่เห็นแล้วครับก็ต้องเดินเข้าไปใกล้
หมามันมองครับเฮ้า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 
เดินไปไกลอีกเดินเดินเดินไปใกล้ๆอีก
เฮ้าเฮ้าเฮ้า เหยียบไปกูบะ
รถรถรถ
รถดูดี
มึงเก็บไว้ที่ระลึกนะ
เลย
เดี๋ยวตอนบักแคมบักพวกกูออกนี่กูเก็บไว้ดู
เออ
อืมที่ระลึกแล้วกัน ฮะ แคมมันยางมาเร็ว
เฮ้ยเหี้ย
ถอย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 
ถอยถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนเฮีย
ถอยก่อนนะครับเงียบมาแล้ว
มาเร็ว
เงียบมาแล้วครับ เลยไปก่อนเดี๋ยวเจอไล่